เค
ห้าสี่สามสองไป
ค่ะพี่ณวัฒน์ภาพรวมทั้งหมดค่ะ
ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับกิจกรรมสงขลานะครับ
ของการประกวดค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็น thank you party ขอบคุณอ่าอ่า พี ดี ทุกคนที่มา แล้วก็ทุกภาคส่วนในจังหวัดสงขลา แล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนนะที่อยู่ด้วยกันมาประมาณหลายวันนะฮะ สำหรับน้องก็อยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด วัน นะพรุ่งนี้จะบินกลับกรุงเทพละ ก็จะเข้าหมวดค่อนข้างซีเรียสมากขึ้น คือวันที่ ยี่สิบ ก็จะมีการสัมภาษณ์ส่วนตัว ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คน นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ไล่มาเรื่อยๆ อีกอประมาณ สี่ อีเวนต์นะครับ ก็มีชุดประจำชาตินะฮะที่หลายๆคนรอคอย แล้วก็มีรอบของคอนเสิร์ต ซึ่งแยกเป็นรอบพิเศษนะฮะ ก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่ง ความยาวประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆประมาณ ยี่สิบ กว่าเพลง นะฮะ ซึ่งมีการเอาเพลงบางเพลงของเราเอาไปดัดแปลงเป็นลูกทุ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานที่ว่า เราอยากฟังเพลงสากลให้เป็นเพลงลูกทุ่งทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เข้าสู่ preliminary แล้วก็ final วันที่ ยี่สิบเก้า จะรู้ครับว่าใครจะเป็นทีม Miss Grand Thailand ทีมใหม่ครับ ก็ขอบคุณจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
อย่าง
เอาจริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่ยาแหละ เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่ยาเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่ทำนางงามมานานมากนัก เพียงแค่เป็นนักธุรกิจท้องถิ่นที่หาดใหญ่ นะฮะ แล้วก็รักการทำนางงามกับเราโดยเริ่มต้นจาก Miss Grand จังหวัดสงขลานะฮะก่อนหน้านี้ก็เป็นจังหวัดอื่นมาก่อน นะครับ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้ก็จะเป็น Miss Universe สงขลา ก็หากถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีการแบบดราม่าบ้างอะไรบ้างก็ผมก็ขออภัยแทนพี่ยาด้วยละกัน เพราะว่าแกก็เป็นอ่า มือใหม่หัดขับ นะฮะ ซึ่งลูกน้องก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชิน แต่ทางเราก็พยายาม support ด้วยองค์กรกลางอย่างเต็มที่ ทุกอย่างก็น่าจะดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับ และทุกคนก็เข้าใจกันดีครับ
เพราะอย่างนี้เมื่อกี้ก็คือร้องไห้เลยอะค่ะ
ร้องไห้เลยเสียน้ำตา
ไม่หรอกครับไปกดดันแก เพราะว่าผมก็บอกกับแกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนพอเสร็จงานปั๊บผมก็นั่งคุยอยู่กับแกจนถึงประมาณตีหนึ่งครึ่ง ก็บอกว่ามาทุกอย่างมันดีนะครับ เพียงแค่ว่าแกเป็นคนที่คิดเยอะ เกรงใจ เพราะเนื่องจากว่า <coughs> รองอันดับสี่เนี่ย จริง ๆ มันมีแค่ยี่สิบคนเข้ารอบ แล้วมันก็เกิน มันก็เป็นยี่สิบสองคน พอยี่สิบสองคนเราจะตัดเหลือสิบก็ยังเกินอีก เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องอะไม่เป็นไร มันเป็นเวทีที่เราไม่ได้ซีเรียสมากในรอบแบบนี้ เอาไปสิบสองคน พอไปสิบสองคน แกก็เสียดายอีก แกก็เลยว่าขอเอาครึ่งหนึ่งเอาหกคน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้สายสะพายกับป้ายนั้นไม่ได้ทำมาเผื่อ เพราะมันแก้งานหน้างานจริง ๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกาศคนแรกก็ใส่สายสะพายใช่ไหมฮะมอบ พอคนที่สองออกมามันไม่มีก็คือเจ้าภูเก็ต นะพอเสร็จเรียบร้อยไปถ่ายรูปหมู่ แกก็ คิดกระทันหัน ทีมงานบอกว่าลองแบ่งกัน แกก็เลยเดินไปหยิบป้ายมาให้ภูเก็ต ด้วยความที่แกเป็นคนที่เร็วอ่ะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้แบบ มีเทคนิคเยอะอ่ะหยิบปุ๊บวางปั๊บ คนก็เลยไปดราม่าแก แกก็เสียใจ <laughs> ก็นิดนึงแกก็เลยรู้สึกว่าเออตายละ เดี๋ยวนะทำไมแบบโดนโดนบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยก็ยก อ่าก็คิดว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือจะตัดภูเก็ตออกแกก็บอกว่า เดี๋ยวก็จะรู้สึกแย่ นะจะตัดมิเชลออก มิเชลก็ดันตอบดีทุกรอบเลยอ่ะแล้วแข็งแรงมากผมก็เลยบอกงั้นเอาไว้ทั้งคู่ ไม่พอไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่รอบสำคัญที่สุด ก็ใครใส่ก็ใส่ไปใครไม่ใส่ก็ยืนแล้วก็วันนี้ออกไปพบ หน่วยงานราชการอะไรเงี้ยก็ให้เฉพาะคนที่ใส่สายสะพายชนะก็คือนิวยอร์กกับมงกุฎที่เหลือไม่มีใครใส่สายสะพาย เป็นการแก้ปัญหาก็คือทุกคนเป็น แต่งตัวธรรมดาครับ
เมื่อกี้พี่ณวัฒน์บอกว่ามีโอกาสที่ที่นี้จะมาทำ เอ็ม ยู ซี สงขลา
เซ็นเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อยแพงด้วย
เรียบร้อย ตัว ตัวเหตุการณ์นี้จะทำให้มีถอดใจไหมคะ
ไม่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 ไอ้ถ้าเขาทำเองของเขาคนเดียวอ่ะในจังหวัดอ่ะไม่ได้เคยเกิดปัญหานะยกเว้นมาเที่ยวนี้แหละคือ demand เยอะต้องยอมรับแต่คำว่า demand เยอะมันก็ไม่เยอะเกินกว่าที่ปกติเราจะรับได้แต่เนื่องจากว่าแกอาจจะมือรองรองของแกเนี่ยอาจจะตั้งรับไม่ทันถ้าเป็นจังหวัดอื่นมันจะมีแบบตัวเล็กตัวน้อยที่คอยปกป้องคอยวิธีการอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ย one stop service อยู่ที่แกมันก็เลยกลายเป็นว่าแกทำงานเหนื่อยและหนักแล้วก็จะทำอะไรแกก็ต้องหยิบจับด้วยตัวเองอันนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นการเรียนรู้นะผมเองเริ่มต้นมาวงการนางงามผมก็ผิดพลาดในช่วงแรกๆมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับแต่ไม่ได้มีความผิดพลาดถึงขนาดทำให้งานเสียนะแต่มันเป็นสายล่อฟ้า ให้กับแฟนคลับหลายๆคนซึ่งแฟนคลับหรือด้อมเนี่ยเขาจะแบบ ละมุนละม่อมกับ ผู้เข้าประกวดที่เขา support พอเขาเห็นอย่างนี้เขาจะบ่นอย่างนั้นพอเห็นอย่างนั้นเขาจะบ่นอย่างนี้ อ่ามีอ่าพี่ยาเขาเลยบอกว่าท่านหนูไม่ไปหยิบมาให้กฎชเบลสักอย่างหนึ่งแฟนคลับกฎชเบลก็จะต้องมาถล่มด่าหนูอีกหาว่าไม่แยแส หนูก็เลยทำตัวไม่ถูกเขาก็เลยน้อยใจ หนูก็เอาสายสะพายเธอไปเอาป้ายมาให้เร็วๆเพราะว่าหนูเห็นว่า ทุกคนกำลังถ่ายรูปหนูก็ไม่อยากจะชักช้าหยิบเร็วแล้วก็แบบจะได้ถ่ายต่อแกแกพูดอย่างนี้ครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับไม่ได้มีอะไรครับ
พี่วัดค่ะกับวันนี้ที่พี่วัดได้มีการพูดในกับน้องๆว่าจะมีเรื่องการเขาเรียกว่าตรวจสอบ พี ดี ให้มากขึ้นหลังจากนี้สำหรับพี
ครับผม
ดี ที่แบบเทนางงามหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้มีนางงามที่ถูก พี ดี เทหลายคนเหมือนกันนะต้องยอมรับเพราะว่าก็เดี๋ยวห้องดำเนี่ยเราจะสัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะติ๊กเอาไว้ ว่าได้รับแรง support อย่างต่อเนื่องจาก พี ดี หรือเปล่า นะฮะซึ่ง <coughs> ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยหายไปเลย นะจัดเสร็จได้เงินค่าสปอนเซอร์เสร็จอะไรเสร็จก็ไม่ได้มาเลยแล้วก็ไม่เคยเจอเขาเลย ก็ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยน พี ดี ประเภทนี้เพราะว่าเกรงว่ามันจะกลายเป็น เรื่องที่เดี๋ยวมันลามไปเรื่อยๆเห็นคนนี้ทำได้คนนั้นก็ทำได้กลายเป็นว่ามาจัดเพื่อเอาอีเวนต์ ในวันประกวดแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไปไกลถึงขายตำแหน่ง นะฮะพูดง่ายๆว่าเราต้องเข้าใจโลกว่า บางคนเนี่ยมาเพื่ออยากมีเงินเพราะฉะนั้นเสียเงินจากเราไปจำนวนหนึ่งสมมุติเสียเงินไปบางจังหวัดมันเล็กอ่ะอย่างมิสแกรนด์เนี่ยอาจจะเสียไปแค่แสนเดียว แสนเดียวเนี่ยเขาก็ไปขอสปอนเซอร์สองรายเขาก็ได้ แล้วเขาไปขอเพิ่มเพิ่มเขาก็ได้เงิน แล้วเขาก็ไปเชิญกรรมการเขาก็จ้างกรรมการอยากมาขึ้นเวทีมีหน้ามีตาก็คนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นมันก็ได้เยอะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยเขาก็ถามนางงามอีกว่าเออถ้ามงแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ได้ยินมานะครับมันก็ทำให้เขาก่อให้เกิดรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไร อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่วัฒนธรรมเราอยู่แล้วเดี๋ยวจะจะดูแลให้ครับ
จะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ไหมพี่ณวัฒน์ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกปีครับเพียงแค่ว่าพยายามอย่าให้มันเอิกกระเลิกและลดน้อยถอยลงเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมเห็นแก่ได้อยู่แล้วนะสังคมที่เห็นแก่ตัวแล้วไม่รู้จักคำว่าหน้าที่รับผิดชอบรู้จักจะชอบแต่เวลารับผิดชอบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะชอบได้เงินอย่างเดียวครับ
ณตอนนี้ที่พี่วัดทราบมามีกี่จังหวัดอะ
<coughs> มีประมาณตอนนี้ให้คุณปูเช็คอยู่มีประมาณห้าจังหวัดหกจังหวัดนะฮะที่คุยกับน้องแล้วน้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยว แล้วก็ไม่ได้เจอเจอ นะฮะ พี ดี ก็ไม่ได้มีการ support อะไรส่วนมากอยู่กับทีมหลังบ้านของน้องส่วนตัวที่ทำชุดประจำชาติทำนู่นทำนี่ พี ดี ก็ไม่รู้ไปไหน <coughs> นะฮะก็เดี๋ยวก็จะจัดการให้นะครับปีหน้าถ้าใครสนใจก็หลังจากประกวดเสร็จเราก็เตรียมตัวนะหา พี ดี จังหวัดได้เลยครับ นะฮะ
อันนี้พี่วัดได้มีการออกเป็นหนังสือแจ้งไปหรือยัง
โอ้ผมว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งครับเพราะว่าสัญญามันหมดอายุในวันที่ยี่สิบเก้านี้หลังประกวดเสร็จมันถือว่าหมดอายุโดย automatic นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการใหม่เลยเพราะเราไม่ได้ปลดระหว่างทาง ก็คงไม่ต้องแจ้งเพียงแค่เราไม่ให้สัญญาใหม่ก็แค่นั้นเองครับ
คนที่เคยทำแบบพี่ณวัฒน์จะมีโอกาสให้เขาอีกรอบใหม่ไหมหมายความว่ามีมีโอกาสให้เขาไหมหรือว่าตัดแล้วตัดเลย
มัน มันมี มันมีทั้งคนที่ให้และคนที่ซ้ำซากก็ไม่ให้แล้วคนที่แบบ ไม่ได้มีฐานะเพียงพอในการจัดงานจริงๆก็ไม่ให้ บางคนจัดงานแปลกๆในปีนี้หลายๆปีที่ผ่านมาก็มีเราก็คงไม่ให้นะครับบางคนแบบจัดเอาแบบ แบบมั่วๆแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์มันก็หายไปนะครับมีฮะมีเป็นเรื่องปกติครับ
พี่วัดแล้วแบบ พี ดี เท แบบเนี้ยแล้วเรื่องเงินรางวัลของน้องๆอะไรเงี้ยน้องๆเขาได้
เอ่อผมยังไม่ได้ก้าวเข้าไปถึงตรงนั้นนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์ขาดอยู่กับเขากับ พี ดี เพราะผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในส่วนที่ไม่ใช่หน้าที่ของผม หน้าที่ของผมคือควบคุม พี ดี หมายความว่าให้ปฏิบัติต่อเราตามข้อตกลงตามเงื่อนไขตามลักษณะของการทำงานแต่ว่าถ้าเรื่องลึกลับกว่านั้นเนี่ยเอาจริงๆเราเราไม่อาจจะเข้าไปเกี่ยวได้ นะครับแต่ว่าเราอาจจะช่วยบอกได้ว่า เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าไปจัดการให้เรียบร้อยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าในเรื่องของคน สองคนสามคนที่เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยกันในวงล้อมว่าอะไร นะฮะซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับ
พี่ว่าค่ะที่เรื่องฝ้ายบ้างค่ะตอน
ขอถามเรื่องฝ้าย
ครับ
นี้
วันนั้นเห็นน้องมาหาพี่ณวัฒน์ด้วย
ครับผมก็
พอทราบปัญหา
ก็ได้กลับมาทำงานด้วยกันแต่ไม่ได้เซ็นสัญญานะครับก็ในประเทศไทยส่วนมากก็ต่อไปก็คงจะทำงานกับฝ้ายมากขึ้น อย่างวันที่สามสิบมีนาคมนี้ก็จะเป็นนะฮะ fan meet First Fan Meet in Bangkok นะครับก็คืออ่าศิลปินก็คือฝ้ายนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คืออิงฟ้า นะครับได้เปิดขายบัตรไปเมื่อเช้านี้สิบโมง บัตรในราคาแพงๆคือแพงสุดคือ แปดพันห้าร้อย เกลี้ยงวุบในพริบตาเลยไม่เหลือเลยสักใบเดียวราคาอื่นก็เกือบหมดแล้วเหลือ สี่พันห้าร้อย ประมาณสัก ประมาณสักแถวๆร้อยที่น่าจะได้ในจำนวนที่ประมาณ สามพัน ที่ก็เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างน่าตกใจ นะทุกอย่างเรียบร้อยดีพรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับพรุ่งนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วก็เริ่มเตรียมงานกันก็จะใช้ เวทีเป็น Miss Grand Thailand เสร็จแล้วคืนนั้นจบวันรุ่งขึ้นก็ดัดแปลงเวทีพื้นก็คงจะเป็นส่วนเดิมแล้วก็ดัดแปลงการตกแต่งแล้วก็งานก็เริ่มตอนกลางคืนวันที่สามสิบเลยครับ
พี่พี่ณวัฒน์พอทราบปัญหาของน้องไหมคะ
ก็น้องคืนสัญญากับต้นสังกัด
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าคู่จิ้นเดิมก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว นะฮะอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขานะครับสำหรับบริษัทเก่ากับทั้งน้อง <coughs> ทั้งน้องฝ้ายและโยโกะ นะฮะซึ่ง ผมก็ได้ฟังจากทางฝ้ายพูดในบางเรื่องซึ่งถ้าเป็นนโยบายของบริษัทเนี่ยเราก็ยอมรับ ในความคิดของแต่ละคนผมก็ได้บอกฝ้ายว่า สัญญามันยังอยู่อีกสองปีถ้าเกิดฝ้ายจะเคลียร์ตัวเองต้องเคลียร์ด้วยกฎหมายก็คือเคลียร์เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เซ็นยกเลิกสัญญาให้เรียบร้อยถึงจะ เข้าใจตรงกันว่าชีวิตเราสามารถจะไปทางไหน ซึ่งฝ้ายก็ไปจัดการตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณสัก ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องได้บอกเหตุ
ก่อนที่จะมาหาผม
น้องได้บอกเหตุผลที่แท้จริงไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแบบไม่ไปต่อกับค่าย
อืมผมว่า
เดิม
ก็น้องบอกว่ามันไม่แน่ใจเรื่องในอนาคต นะเพราะน้องรอผลงานอยู่ผมว่าหนึ่งในก็คือที่น้องรู้สึกนอยนะครับก็พูดได้ก็คือ Four Element เป็นซีรีส์ เหมือน <coughs> เหมือนซีรีส์ของ ขุนเขาสี่เรื่องเรียงกันอย่างเงี้ยฮะแต่ผมจะเรียกว่า Four Element นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดการณ์ว่าฝ้ายจะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นมีนะมีอิงอิงลอดนะฮะแล้วก็มีอีกสามคู่หนึ่งในสามคู่ก็จะเป็นฝ้ายกับโยโกะ นะซึ่งขอคิวและขอคอนขอ confirm กลับไปปรากฏว่าทางค่าย ให้เหตุผลมาว่าไม่สะดวก นะฮะไม่สะดวกในการรับเล่น นะฮะซึ่งผมผมเดานะฮะฝ้ายก็คงเสียใจจากเรื่องนี้ด้วยว่า ไม่มันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับฝ้ายอยากเล่นแล้วฝ้ายก็คิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีเพราะฝ้ายกำลังมานะครับแล้วก็เราก็ เล่นกับคู่ที่ดังๆอย่างฟินเบคก็เล่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย Four Element เนี่ยจะมีแต่คู่ที่ปังๆหมดเลย ซึ่งฝ้ายก็รู้สึก เสียใจก็โทรมาหาผมว่าจริงเหรอพี่ณวัฒน์ ค่ายแบบไม่ให้หนูเล่นจริงๆเหรอเพราะว่าเรื่อง Four Element เนี่ยผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันพัฒนาเรื่องนี้กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าครับแต่เราก็เคารพนะทางฝ้ายบอกมา ทางค่ายบอกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็บอกฝ้ายไปบอกว่า ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวเล่นเรื่องใหม่ด้วยกันได้ครับ
อันนี้น่าจะเป็น
เขาก็คงเสียใจนิดๆ
น่าจะเป็นฟางสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายของฝ้ายใช่ไหมคะเนี่ยที่แบบ
ครับฝ้ายก็บอกว่าก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะมี plan อะไรในอนาคตเพราะว่ายังไม่ได้แจ้งบอกชัดเจนว่าจะมีซีรีส์อีกไหมหรือจะมียังไงอะไรเงี้ย ฝ้ายก็เลยคิดหนักก็ก็ผมว่าเขาตกลงกันด้วยด้วยดีแล้วนะเพราะเนื่องจากว่ามีการเซ็นสัญญายกเลิกก็ถือว่า ต่างคนต่างแยกทางกันเดิน ในในในเส้นทางใครเส้นทางมันตอนนี้ฝ้ายก็จะเป็นศิลปินเดี่ยวยังไม่มีจิ้นกับใครครับ ยังไม่มีจิ้นกับใครแล้วก็ เอ่อหลายๆข่าวก็กลัวว่าจะจิ้นกับไผ่หลิวไหม <coughs> อะไรเงี้ยต้องบอกตอนนี้ว่ายังไม่มีจิ้นกับใครนะ ฝ้ายยังอยู่กับฝ้ายคนเดียวเป็นฝ้าย alone
ค่ะ
นะซึ่งก็ได้วางคอนเซ็ปต์ของฝ้ายให้เป็นฝ้าย alone ไปก่อน
อย่างอย่างคู่จิ้นเก่าอะค่ะเขาเคยโดนถูกทำร้ายแบบนี้พี่ณ
นะ
เออ
วัฒน์ฝ้ายโดนบ้างไหมคะเคยปรึกษา
ฝ้ายฝ้ายได้มีมาเล่า
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
พี่ณวัฒน์
จากนี้เป็นต้นไปก็คือฝ้ายเดินหน้าเป็นตัวของตัวเองรับงานเอง นะฮะแต่ว่ามีอะไรฝ้ายก็จะมาปรึกษาผมแต่ผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้ได้เปอร์เซ็นต์จากงานฝ้ายเลย นะแต่ดูฝ้ายให้ในฐานะเป็นที่ปรึกษาให้เพราะเนื่องจากฝ้ายเองก็เป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันสิบหก แล้วก็ฝ้ายกับผมสนิทกันมาตลอดเส้นทางฝ้ายมีสัญญาอยู่กับผมห้าปีเต็มๆก็อยู่จนครบสัญญาแล้วยังเป็นพี่เลี้ยงฝ้ายต่อในระดับใกล้ชิดอีกปีสองปีเรียกว่าจนหมดสัญญาช่องเจ็ด ก็ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด จนออกมาเป็นอย่างนี้แรกๆฝ้ายก็ยังไม่ได้เป็นคู่จิ้นก็มาร่วมงานกับผมในการแถวๆงานหมอลงหมอลำทุกคนคงเห็นแล้วคู่จิ้นถึงจะเกิดขึ้นทีหลัง ซึ่งตอนนี้คู่จิ้นของฝ้ายก็ได้จบลงแล้ว ก็ตอนนี้ก็รอดูฝ้ายเติบโตไปในเส้นทางอื่นครับ
อย่างในวันที่บอสโพสต์อย่างในวันที่บอสโพสต์ประกาศต้อนรับลูกสาวกลับอะค่ะ
การเจอน้องล่าสุดน้องเครียดไหมคะ
ครับ
คือวันนั้นเขาแบบเสียใจขนาดไหนคะบอส
ก็เป็นธรรมดานะเขาก็ร้องไห้ของเขาเป็นเรื่องปกติ <laughs> อยู่แล้วว่าฝ้ายก็เป็น เป็นเซนซิทีฟ ตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะเพราะฝ้ายเขาอยู่คนเดียวเขาเติบโตมาด้วยตัวเขาใช่ไหมถ้าทุกคนรู้ภูมิหลังของฝ้ายใช่ไหมฮะเรื่องครอบครัวเนี่ยฝ้ายอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อบอุ่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าฝ้ายเองก็อย่างเรื่องดราม่าแรกๆไม่ แม่เมื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรสักอย่างในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นผมก็อยู่กับเขามานานจนผมก็ support เขาในทุกเรื่องเขาจะไม่มีวันไปไปไหนจากผมหรอกผมรู้ว่าเมื่อเขาลำบากเขาก็กลับมาทุกครั้งนะแต่เมื่อเขาโตผมก็ปล่อยเขาเติบโตแต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายาม support เขางานนี้ผมเป็นคนดูแลให้ทั้งหมด จำหน่ายตั๋วธีมเพลง <coughs> แล้วก็ให้อิงฟ้าไป support เพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อเข้มแข็งซึ่ง ฝ้ายเองเขาก็มีแฟนคลับที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับ international ของเขาเนี่ยจองบัตรเยอะมาก แฟนคลับไทยก็ในระดับหนึ่งแต่อินเตอร์เยอะมากๆครับ
เรื่องของฝ้าย
ฮะ
สภาพจิตใจ
อ๋อฝ้ายโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ฟอร์มทีมขึ้นมา ทางด้านการทำงานก็มาประชุมกับผมก็มีทีมเพิ่มขึ้น ก็ทำตัวเป็นศิลปินทั่วๆไปก็คือมีผู้ช่วยทางด้านดูแล financial ดูแลความถูกต้องกฎหมาย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูแลครีเอทีฟร่วมกัน แต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายยังไม่มีเนี่ยก็คือ ยังไม่มีทีมผลิต ยังไม่มีพื้นที่ ยังไม่มีครีเอทีฟทางเราก็ทำให้ในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันที่ สามสิบ นี้ก็คือจะเป็นงานของ เอ็ม จี ไอ ที่เป็น production ให้นะครับ
เรื่องเรื่องน้องโดนข่มขู่อะไรเงี้ย น้องเจอบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์เพราะว่าฝั่งโยโกะโดนเยอะมาก
เท่าที่ผมทราบไม่ เท่าที่ผมทราบไม่มีอะไรนะครับ เพราะฝ้ายเองเป็นคนที่ ใช้ชีวิตในโซเชียลเก่งนะ อ่าเขาจะรู้ว่าเขาจะวาง positioning ตรงไหน แล้ว เขาไม่ยังไม่พูดบ่อยๆ อย่างที่ผ่านมาจน จนเซ็นสัญญาแล้วอะไรแล้วเขาถึงจะเริ่มพูดครั้งแรกครั้งเดียว แล้วเขาก็บอกเขาจะไม่พูดอีก ก็ก็ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงอ่าที่จะปะทะกับเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจด้วย ก็ไม่ว่าทำเสื้อทำ merchandise นะฮะแล้วก็ทำร้านตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ที่ดีในทุกๆมิติที่ฝ้ายหากินด้วยการเป็นนักธุรกิจผสมผสานกับนะฮะเป็น คนที่แบบขายงานทางด้านคู่จิ้นครับผมผมว่าเขาประสบความสำเร็จเขาเป็นคนที่ขายของเก่งมาก บางวันเขาขายได้เป็นสิบล้านนะครับ จริงๆครับ ก็เก่งนะฮะยอมรับว่าเขาขายของเก่งโดยเฉพาะของของเขาขายของให้กับคนต่างชาติเป็นหลักตลาดต่างชาติเขาดีมากครับ ก็ฝากด้วยนะครับวันที่สามสิบ นะฮะแต่ว่าบัตรมันเต็มแล้วนะอาจจะเหลือสักเมื่อเมื่อเมื่อบ่ายนี้เช็คก่อนลงมาก็คือเหลือประมาณสักร้อยใบร้อยใบก็เหลือแค่ราคา สี่พันห้าร้อย ข้างหลังเต็มข้างหน้าเต็ม ตรงกลางๆที่ดีๆเต็มเหลือ สี่พันห้าร้อย ริมๆนิดๆหน่อยๆถ้าใครรักฝ้ายจริงๆนะครับก็มาได้นะครับที่ เอ็ม จี ไอ Hall ของเราครับ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับ
เจอสื่อไหมคะพี่วัด
เชิญครับยินดีฮะเราเป็นคนจัดเชิญนะพี่เต้ยเชิญไหมแล้วแต่พี่เต้ยจะเลือกนะ
หนูไม่ดื้อหนูไม่ดื้อ
มีโอกาสจะเพิ่มรอบไหมครับพี่วัด
เออ ผมคิดอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมกำลังดูว่า ถ้าเพิ่มรอบเนี่ยมันกลายเป็นวันจันทร์ข้อเสียก็คือมันเป็นวันที่ทุกคนต้องทำงาน นะฮะแล้วก็วันอังคารเนี่ยพอเราต้องเริ่มก่อสร้างงานอีเวนต์ใหม่ของคนอื่นที่เข้ามาเช่า ก็เลยไม่แน่ใจโอกาสจะเปิดคิดว่าอาจจะไม่มีแต่โอกาสในอนาคต กำลังคุยกับฝ้ายอยากทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ที่เป็นฝ้าย alone จริงๆก็คือคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบที่ไม่ใช่ fan meet อยากอยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบอิงฟ้าอยากเห็นน้องมีคอนเสิร์ตแบบสแน็คหรือชาลอตที่เป็นคอนเสิร์ตแบบห้อยหัวตีลังกานะครับทำอะไรได้ทุกอย่างเพราะฝ้ายเนี่ย เรื่องความเป็นนักร้องเนี่ยฝ้าย มีมากอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไร นะทุกคนคงจำได้ว่าผมเคยออกเพลงให้ฝ้าย นะฮะแยกทางกันเดินเคยฟังไหมฮะเพราะมากเลยนะฮะเป็นเพลงที่ออกมาประสบความสำเร็จไปดูได้ในแกรนด์ทีวีเดี๋ยวเอาเราจะเอามา reboot ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะมากๆ
อืม
เพราะแบบประกวดก็ชนะทุกเวทีอะประมาณนั้นเลย
อืม
แล้วร้องเพลงสากลแล้วฝ้ายเป็นคนที่ร้องเพลงจีนเก่งมาก เป็นคนที่มีศิลปะและเล่นกีตาร์ได้แบบพริ้วที่สุดคนหนึ่งสำหรับนางงามที่เล่นกีตาร์ออกงานได้มีฝ้ายสุภาพรคนเดียวผมยังเรียกสุภาพรนะ
เออ
นะเพราะผมไม่ติดกับชื่อใหม่ฮะ
เออ
นะผมติดกับชื่อเก่าชื่อชื่อใหม่ชื่ออะไรนะพ
พี่ระยา
ีรยา เห็นไหม
บอสค่ะ
ฝ้ายพีรยา
ขอย้อนถามเรื่องคู่จิ้นถ้าคู่จิ้นของฝ้ายค่ะ คืนสัญญากับค่ายเดิมแล้วบอสสามารถแบบเอามาปั้นได้ไหมคะ
อ๋อผมมั่นใจว่าเขาไม่คืนครับยังไงก็ไม่คืนเพราะว่าที่เดิมเขาก็มีแนวทางในการ ให้น้องเขามีทางเดินที่ชัดเจนที่ผมทราบแต่เป็นสิทธิ์ของเขาให้เขาให้เขาเป็นคนพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่น้องจะออกมาเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นน้องก็อยู่ในตรงนั้นดีแล้วเพราะว่าไม่ออกมาอยู่แล้ว <laughs> เชื่อผมนะมีฝ้ายคนเดียวที่ได้ออกมาแต่ว่าฝ้ายจะเป็นอย่างไรต่อก็ น่าจะอยู่แบบสดๆไปสักประมาณสักครึ่งค่อนปีน่าจะเป็นจังหวะที่ดีครับ
ฝ้ายสวยครบเครื่องขนาดนี้จะมีโอกาสลง เอ็ม ยู ที ไหมคะบอส
เอาจริงๆคนชอบให้ฝ้ายลงนะก็ก็เคยแซวเขา วันที่มาก็บอกเอาไหม เอ็ม ยู ที สักหน่อยไหมอะไรเงี้ยฝ้ายก็บอกอีกแล้วเหรอแต่หนูสามสิบไปแล้วนะบอกเอ้าเธอไม่รู้เหรอ เอ็ม ยู ที แปดสิบเขาก็เอาอยู่ <laughs> เขาบอกว่าเออมันก็น่าคิดนะแต่หนูก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้หนูเก็บตังค์ก่อนละกันนะอะไรเงี้ยจริงๆฝ้ายเป็นโมเดลที่แบบ ผมว่า Miss Universe ชอบนะ
พี่วัด
เออแล้วแล้วแล้วคุณแอนก็เคยถามว่า นางงามของบอสอ่ะคนนั้นน่ะไอ้ฝ้ายอ่ะมันยังอยู่ไหมเคยถามถึงนะบอกทำไมเหรอทำไมถามเออมันเป็นนางงามที่แบบ เออแบบชอบมากเลยอ่ะแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ยังนึกถึงเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
พี่วัดถ้ามีพี่วัดมีแซวๆอย่างนี้แสดงว่าคนมงใหญ่แกน สามารถมาประกวดได้เหรอคะ
มันลงได้
เอาจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ลงนะครับพูดตรงๆไม่อยากให้ลงกลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะเสีย record
อืม
นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะลงได้อะน้อยมากๆนะครับผมไม่ได้อยากให้ลงหรอกก็ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอยากให้มีมงแกรนที่มันยังคงอยู่ยงคงกระพันแต่ว่ารองหนึ่งรองสองรองห้าผมว่ามากันเยอะแน่ในหลังจากปีนี้เป็นต้นไป ปีปัจจุบันเนี้ยยี่สิบห้าเนี่ย อาจจะมาน้อย นะครับน่าจะยังเป็นช่วงผลัดใบจากเวที Universe Thailand เก่าที่ยังถาโถมกันเข้ามา น้องเขาก็ wait and see บางคนก็บอกว่าพี่หนูไปรอสองหกดีกว่าสองเจ็ดอะไรเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็นแบบสไตล์คนรุ่นใหม่หรือ คนกลุ่มใหม่เขาก็เลยไม่อยากเข้ามาในช่วงนี้ครับนะซึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก น้อยจริงๆครับน้อยจริงมีคนถามมากกว่าฝ้ายอีกนะ อิงฟ้าไปได้ไหม <laughs> ก็บอกตรงๆว่าไม่ต้องไปแล้วครับ
เออ
นะพอแล้วโก
โกโก้ไปไหนคะตอนนี้
โกโกโก้ไปไป ทางใครไปดีแล้วฮะ
เออ
ถ้าอยากเจอเขาก็ทำสังฆทานเดี๋ยวก็มาครับ
ก็คือเราอนุญาตลองอื่นๆได้แต่คือมงใหญ่อย่าเลย
คือเราไม่ได้บอกว่าไม่อนุญาตที่หนึ่งนะแต่ว่า
เออ
ไม่แนะนำ
อืมอืม
แต่ถ้าชาตินี้แล้วฉันอยากลงจริงๆ
เออ
ไม่ได้แล้วฉันจะจะเป็นจะตายก็ลงได้ครับ
เออ
เพราะมันมันเป็นของเราทั้งหมดทำไมจะลงไม่ได้
เออ อืม
นะฮะแต่ว่าถามว่าเสี่ยงไหม ในไทยแลนด์คุณอาจจะไม่ได้เสี่ยงมากเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราประกวดยังไง
อืม อืม
แต่ว่าระดับอินเตอร์เราก็ช่วยไม่ได้นะ Universe ใหญ่เราก็แล้วแต่เขานะเออถ้าไม่ได้มาเกิด ตุ๊บ top สิบอะไรขึ้นมา <laughs> ก็ตัวใครตัวมันนะ
เออ
มันก็ลำบากนะฮะก็ต้องไม่เสี่ยงจนเกินไปแต่ถามว่าถ้าจำเป็นอยากจะไปไม่ไปไม่ยอมก็ไปได้ครับ
อืม เออ
แต่ลองลองแนะนำให้ไปเพราะว่าของเรามีสาย Beauty Queen เยอะที่ไม่ได้ถึงมงใหญ่แกรนด์ไทยครับ เห็นนะครับ
บอสถามทางบ้านถาม
ขอบคุณนะครับ
ทางทางบ้านฝากถามมาว่า
วันเกิดอุ้ม อยากให้บอสอวยพร
เขาไว้เขาเลยไปแล้วนะฮะ
ไม่โอย
โอ้ ที่ผ่านมาบอส
อ๋อไม่ได้ลงฮะ ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับอุ้มอ่ะ
ใจอ่อนขึ้นบ้างหรือยังคะ
เฉยๆอะครับ <laughs> เฉยๆไม่
อย่างนี้อยากค่ะ
ทางบ้านอยากรู้อะบอส
อยากแต่ว่าอยาก
ไม่มีอะไรไม่ได้ไม่ได้โกรธไปมากกว่าเดิม แต่ก็ก็ไม่ได้คุยมากเท่ามากเท่าเดิม ตอนนี้ไม่ได้คุยเลยนะไม่ได้คุยเลยจริงๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วย เวลาที่ผมสุดแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยทุกอย่างวางลง เพื่อให้เป็นหน้าที่ของมือรองๆเขาดูแลถ้ามือรองๆเขายัง say no ก็ผมว่าต้องตามเขา นะครับไม่แน่หรอกครับสักวันหนึ่งก็อาจจะ ฟื้นคืนชีพได้ นะเพราะว่าบทเรียนมันมีไว้ให้เรียนแต่ไม่ให้มีไว้ให้ทำบ่อยๆ นะฮะเพราะว่าบทเรียนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งที่สอง ผมมั่นใจว่าเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่มันสามสี่ครั้ง ซึ่งมันก็ลำลำบากใจที่จะเราจะมาวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรดีเพิ่มเลยมันมีแต่แย่ลงแล้วก็แย่ลงผมก็ขอมาดูคนใหม่ๆดีกว่า
แต่ในเรื่องงานของน้องก็คือยังเหมือนเดิม
ยังยังไม่รับเหมือนเดิมครับแต่อาจจะมีปลดปล่อยบ้างเช่นงานใน contract เก่าๆนิดๆหน่อยๆงานไลฟ์ขายของที่เคยรับไว้งานใน contract ที่พอจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่งานใหญ่ๆงานแสดงก็ยุติไปก่อน นะครับเพราะว่า มันลำบากใจอะฮะมันเราอยู่คนส่วนรวม เรายังต้องปกครองคนหมู่มากทุกคนต้องอยู่ในระเบียบวินัยและถ้าเกิดยังคงคิดเป็นแบบนี้ และยังทำเป็นแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสม ต้องต้องขอโทษด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขนะฮะตามอัตภาพที่มีครับ
บอสได้เห็นผ่านผ่านไหมคะ แบบแฟนคลับทำบิลบอร์ดให้ใจกลาง
ไม่เห็นแล้ว เวลาที่ผมไม่ได้โฟกัสผมก็ไม่ได้สนใจ
ก็คือปัดผ่านเลย
มันมันไม่ได้กดมันไม่ค่อยมาฮะ <laughs> เอาเป็นว่า เอ่อความพยายามมันไม่ทรยศใครหรอกครับถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องคุณก็พยายามต่อไปแต่ว่าให้คุณจงรู้ว่า สิ่งที่คุณทำมันทำให้คุณสูญเสีย นะอย่างแรกเลยคือเสียโอกาส แล้วก็เสียเวลาอันนี้สำคัญมากครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
บอส
พอดี